ไม่ง้อไฟฟ้า
ค่าไฟ0 บาท
ใช้แสงอาทิตย์ 100%
สั่งง่ายมาเร็วมาก ติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรี เปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน 7 วัน แถมรับประกันอีก 1 ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูแอดมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าหากไม่อยากพลาดนักกีฬาเปิดโหมด Play Off ต้องโหลด NBA App ติดโทรศัพท์ไว้เลย สามารถชมการแข่งขันสดๆ ได้ทุกคู่ย้อนหลังได้หมดครบถ้วนเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ข่าวคราวรอบลีกในวันนี้นะคะ เราไปจับรางวัลกันค่ะแอดมินเอหาผู้โชคดีที่ใช้โค้ด HS Mania ในเดือนมีนาคมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะโค้ด HS Mania เนี่ยเปลี่ยนไปทุกๆเดือนสำหรับเดือนเมษายนเดือนนี้ค่ะเป็น HS Mania 1360 ค่ะ สามารถใช้ช้อปปิ้งในเว็บไซต์แล้วก็ใน Line แอดนะคะ ได้ส่วนลด 10%แล้วก็จะมาเป็นผู้โชคดีแบบนี้ค่ะ ได้จับรางวัลด้วยค่ะ 2รางวัลค่ะเอมิเน่
ครับ ครับ2รางวัล1 อ้าวหลุดมาแล้ว2ไปเลย
อุ้ย 2 พอดีเลย โอเค แล้วก็รางวัลของผู้โชคดีรอบนี้นะคะ น่าสนใจมากๆ เท่มากๆ ตูชอบมากๆ เป็นการ collab กันนะคะ ระหว่าง Adidas ค่ะ Hoop Station นะคะ แล้วก็เบนซิล่าศิลปินชาวไทยค่ะ มี 5 ลายเลย เพื่อนๆเลือกได้ 1 ลายเลยค่ะสำหรับผู้โชคดีเอาอ่านชื่อค่ะ
คุณพีรรสเพ็ญญาศิวนิชขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานใส่ไปให้นะคะ
คนที่2เป็นคุณสหรัฐดวงคุณครับ
โอเคค่ะ โอ้โห แสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าไงตูจะส่งไลน์ไปให้เลือกอีกทีค่ะ วันนี้ขอเบรกการแข่งขันไว้วันหนึ่งนะคะ มาติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกกันก่อน เพราะว่าเพื่อนๆได้ถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ ส่วนผลการแข่งขันเนี่ยจะสรุปไปให้ในช่วงท้ายคลิปนะคะ
ขอเริ่มกันที่การประกาศรางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็ไม่ผิดคาดแต่อย่างใดเป็นรารีมัคคเนนของยูทาห์แจ๊สที่ได้รางวัลไปครองเขาสามารถเอาชนะเชกิเจสอเล็กซานเดอร์และก็เจเรนบรันสันไปได้แบบสบายๆคะแนนค่อนข้างห่างนะครับรารีมัคคเนนได้ถึง 430 คะแนนในขณะที่เชกิเจสอเล็กซานเดอร์เป็นอันดับ 2 ได้ 289 คะแนนเจเรนบรันสันเป็นอันดับ 3 ได้ 91 คะแนนครับทั้ง 3 คนในฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแต่ตัวของรารีมัคคเนนนี่คือโดดเด่นที่สุดในฤดูกาลนี้เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง 25.6 แต้มต่อเกม นี่ถือว่าเป็น top 20 นะครับอยู่ใน 20 อันดับแรกในการทำแต้มของ NBA ในฤดูกาลนี้ เรียกว่าเป็นฤดูกาลแห่งชีวิตก็ว่าได้นะครับค่าเฉลี่ยทำแต้มมากที่สุดในชีวิตของตัวเอง จากในฤดูกาลก่อนหน้านี้ 14.8 แต้มขึ้นมาถึง 25.6 แต้มต่อเกมไม่ธรรมดาแน่นอน เขาสามารถติด All Star ครั้งแรกในชีวิต และตอนนี้กำลังมีลุ้น All NBA ด้วย ส่วนตัวแอดมินคิดว่าเขาน่าจะติด All NBA ทีม 3 ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกัน ย้อนกลับไปตัวของเขาเข้าสู่ NBA ในปี 2017 นะครับโดยการดราฟต์รอบแรกอันดับที่ 7 โดย Minnesota Timberwolves แต่หลังจากนั้นก็มีการเทรดสิทธิ์ดราฟต์นี้เนี่ยนะครับพร้อมกับแซค ลาวินและก็คริสดันไปอยู่ชิคาโกบูลส์เพราะว่าทาง Minnesota Timberwolves เองต้องการเอาตัวจิมมี่บัตเลอร์เข้ามาร่วมทีมถ้าเกิดทุกคนยังคงจำกันได้ ในฤดูกาลแรกกับฤดูกาลที่ 2 ตัวของเขามีฤดูกาลที่ดีม มากๆนะครับกับชิคาโกบูลส์เราเห็นการยิง 3 คะแนนที่ดี เราเห็นการเล่นที่ดีของตัวเขา แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 ฤดูกาลที่ 4 ตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับมีอาการบาดเจ็บรบกวน บทบาทในการเล่นก็ค่อยๆ น้อยลงมานะครับและในที่สุดก็ขยับไปเป็นตัวสำรอง หลังจากที่ทางทีมตัดสินใจเทรดเข้าไปอยู่กับคลิฟแลนด์คาวาเลียสเราก็เห็นมิติในการเล่นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยทางคลิฟแลนด์คาวาเลียสก็ยังคงใช้เขาเป็นคนที่ยิง 3 คะแนนมากกว่า แต่ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับทางยูทาห์แจ๊สมีการเทรดเอาโดโนแวนมิเชลไปอยู่กับคลิฟแลนด์คาวาเลียสแล้วก็ทำให้รารีมัคคาเนนมาอยู่กับยูทาห์แจ๊สหลังจากที่มาอยู่กับยูทาห์แจ๊สเนี่ยแหละครับกลายเป็นคนละคนเลย เขากลายเป็น option แรกในการเล่นเกมบุกนะครับการเล่นเกมบุกทุกอย่างของทั้งทีมต้องผ่านตัวของรารีมัคคาเนนเป็นหลัก เราเห็นศักยภาพในการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นความคล่องความปราดเปรียวในการข้ามไม่ใช่มีแต่การยิงอย่างเดียว เราเห็นเขากลายร่างเป็นรอยรี่มัคคาเนนหลายต่อหลายครั้งนะครับลุยเข้าไปยัดห่วง นี่ถือว่าทุกอย่างในความสามารถของรารีมัคคาเนนมารวมกันอยู่ในฤดูกาลนี้เลยแหละครับจริง ๆ แล้วพวกเราเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณในความร้อนแรงของตัวเขาตั้งแต่ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลเลยนะครับในศึกยูโรบาสเกตเนี่ยแหละซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่ายามที่ทำการแข่งขันกับทีมตรงข้ามเนี่ยหลายต่อหลายคนก็เป็นนักกีฬาใน NBA และพอเขามีผลงานที่ดีมันยิ่งทำให้ตัวของเขามีความมั่นใจ ตอนนี้ฤดูกาลของยูทาห์แจ๊สเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับพวกเขาไม่สามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟได้รารีมัคคาเนนก็กลับไปรับใช้ชาตินะครับเป็นทหารเกณฑ์ตามกฎหมายของประเทศฟินแลนด์แต่ตัวของเขาเนี่ยก็ตั้งใจที่จะเข้าร่วมศึกการแข่งขันบาสชิงแชมป์โลกนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ที่มีประเทศอินโดนีเซียญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยร่วมกันเป็นเจ้าภาพ และหลังจากที่จบฤดูกาลหน้าถัดไปเนี่ยเขาก็จะกลับไปรับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งแบ่งเป็น 2 ช่วง ก็ขอแสดงความยินดีกับรารีมัคคาเนนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรางวัลที่เหมาะสมกับตัวเขาจริงๆ ไปต่อกันที่รางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับรางวัลนี้ก็ไม่ผิดคาดแต่อย่างใด เป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นคือพาโรแบนเคโร draft อันดับหนึ่งของออร์แลนโดแมจิกเขาได้รับคะแนนท่วมท้นเลยนะครับ 494 จาก 500 คะแนนเต็ม เอาชนะจาเลนวิลเลียมจาก OKC Thunder ในอันดับ 2 แล้วก็อันดับ 3 อย่าง Walker Kessler แบบสบายๆเลย ในฤดูกาลนี้เขามีค่าเฉลี่ย 20 แต้มต่อเกม 6.9 rebound แล้วก็ 3.7 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนามทั้งหมด 72 เกม เป็นตัวจริงทั้ง 72 เกม การทำแต้มนี่ถือว่ามากที่สุดในบรรดา rookie class เดียวกัน ตัวของพาโรเบนเคโรถือว่าเป็นคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของทีม Orlando Magic เองนะครับที่สามารถคว้ารางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมแห่งปีนี้ได้ คนแรกคือชาคิลโอนิลในปี 1993 แล้วก็คนที่ 2 ก็คือไมค์มิลเลอร์ในปี 2001 นะครับก่อนที่จะมาเป็นตัวของพาโรเบนเคโรในฤดูกาลนี้ แฟนๆ หลายต่อหลายคนอาจจะสงสัยนะครับแล้วดไวท์ฮาวเวิร์ดอดีต draft อันดับหนึ่งของ Orlando Magic ล่ะไม่สามารถคว้าได้เหรอเขาไม่สามารถคว้ารางวัลรุกกี้ยอดเยี่ยมแห่งปีได้นะครับเผื่อเพื่อนๆสงสัย การคว้ารางวัลนี้จากผลงานที่พวกเราได้เห็นนะครับเชื่อเหลือเกินว่าหลายต่อหลายคนที่เคยสงสัยศักยภาพในการเล่นของตัวเขาตอนนี้ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยพาโรเบนเคโรมีผลงานที่ดีจริง ๆ แล้วก็สม่ำเสมอมากๆด้วยนะครับและยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อีกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับในภาพรวม หรือว่าจะเป็นการยิงทำแต้มของตัวเขาเอง ในฤดูกาลนี้เนี่ยออร์แลนโดแมจิกดูเป็นทีมที่มีการเล่นเกมบุกที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับที่เหลือก็คือการเล่นเกมรับในภาพรวม ถ้าเกิดนักกีฬาแต่ละคนสามารถพัฒนาการเล่นเกมรับของตัวเอง แล้วก็เอามาผสมผสานเป็นการเล่นเกมรับของทีมในภาพรวมได้นะครับโอ้โหออร์แลนโดแมจิกจะยิ่งดูดีกว่านี้อีก จบฤดูกาลนี้พวกเขามีชัยชนะมากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาถึง 12 เกมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะชนะมากกว่าในฤดูกาลเป็น 10 เกมแบบนี้ นี่ถือว่าเป็นตัวชี้วัดง่ายๆเลยว่าพวกเขาดีขึ้นแค่ไหน ดังนั้นแฟนๆบาสอย่างพวกเรานะครับมาติดตามชม Orlando Magic ในฤดูกาลหน้าและฤดูกาลถัดๆไป ว่าพวกเขาจะกลับมาพังงาดในลีกได้เมื่อไหร่นะครับโอ้โหน่าสนใจเหลือเกินยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพาโล แบนเคโรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราไปตามข่าวอาการบาดเจ็บของ dearron Fox กันซะหน่อยนะคะ ล่าสุดทางทีม Sacramento Kings ก็ได้ออกมาประกาศค่ะว่า Fox มีอาการนิ้วชี้มือซ้าย ซึ่งเป็นข้างที่ถนัดของตัวเองหักค่ะ ตั้งแต่ในช่วง quarter ที่ 4 ของเกมที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้สถานะในการลงสนามทำการแข่งขันของ Fox คือ doubtful หรือว่า 50-50 แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มีการพูดคุยกันในทีมนะคะว่า Fox เนี่ยน่าจะใส่อุปกรณ์ป้องกันแล้วก็ลงทำการแข่งขัน ล่าสุดเจ้าตัว dearron Fox เองก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะ ว่าตัวเขาเองจะลงทำการแข่งขันในเกม 5 อย่างแน่นอน ไม่มีการตรวจเช็คอาการก่อนเกมอย่างไรค่ะ แฟนๆก็สบายใจได้เลยถ้าหากว่า Fox ลงทำการแข่งขัน Fox เนี่ยมีผลงานระดับ 31.5 แต้มต่อเกมในซีรีส์นี้มากที่สุดเท่ากับ Stephen Curry แถมได้รางวัล Clutch Player of the Year หากขาดไปเนี่ยแย่แน่ ๆ เลยนะคะ และตามสถิติค่ะ ถ้าหากว่าซีรีส์เนี่ยโดนตีเสมอที่ 2-2 ทีมไหนที่สามารถขึ้นนำซีรีส์ 3-2 ได้ก่อนเนี่ยจะมีโอกาสปิดซีรีส์ได้มากถึง 82%เลยค่ะ เกม 5 ในบ้านของ Sacramento Kings เพื่อนๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ไปต่อกันที่ Houston Rockets นะครับล่าสุดพวกเขาได้ประกาศจ้างอิเมอุโดกาเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ 16 ในประวัติศาสตร์ของทีม Rockets เองนะครับเข้ามาแทนสตีเฟนไซรัสนะครับที่หลังจากจบฤดูกาลปุ๊บก็โดนทางทีมไล่ออก เนื่องจากตัวของเขาไม่สามารถสร้างทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมได้ดูดีมีอนาคตแต่อย่างใด ไม่สามารถพัฒนานักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูงให้มีการพัฒนาอย่างชัดเจนให้พวกเราแฟนบาสได้เห็น ย้อนกลับไปในช่วงปิดฤดูกาลปี 2020 ทางทีมได้ตัดสินใจจ้างสตีเฟนไซรัสเข้ามาร่วมทีม แต่หลังจากนั้นก็ไม่นานนะครับก็มีการเทรดรัสเซลเวสต์บรูกไป ถัดมาไม่กี่อาทิตย์ก็มีดราม่าของ james ฮาร์เดนที่ต้องการจะให้ทางทีมเนี่ยเทรดตัวของเขาออกนะครับและในท้ายที่สุดก็ไปอยู่กับบรุกลินเนสถ้าเกิดทุกคนยังคงจำกันได้ จากทีม Houston Rockets ที่กำลังมีลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟลึกๆนะครับหรือว่ามีลุ้นการคว้าแชมป์ภายใต้การนำทีมของ james ฮาร์เดนกลายเป็นทีมที่เข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบทันทีเลย หลังจากนั้นตั้งแต่จบฤดูกาลปี 2020 ทีมของพวกเขาก็ไม่มีลุ้นเพลย์ออฟแต่อย่างใดนะครับเป็นทีมที่ลุ้นเพียงหวยดราฟต์เท่านั้นเอง และพวกเขาก็ได้ดราฟต์อันดับ 2 อย่างเจเรนกรีนหรือจะเป็น rookie คนล่าสุดนะครับอย่างจาบรีสมิธนี่ก็ดราฟต์อันดับ 3 ในฤดูกาลนี้ผลงานก็ดำดิ่งนะครับพวกเขายังคงถือว่าเป็นทีมที่อยู่ใน 3 ทีมสุดท้ายของตาราง มีโอกาสลุ้นหวยดราฟต์อันดับ 1 14%เท่าๆกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในจุดของการดราฟต์ต่อไปนะครับจริงๆแล้วทาง Houston Rockets เนี่ยเขาก็เล็งไว้หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Nick Nurse อดีตหัวหน้าโค้ชของ Raptors ที่หลังจากจบฤดูกาลก็แยกทางกับทางทีมเป็นที่เรียบร้อย หรือจะเป็น Kenny Atkinson นะครับผู้ช่วยโค้ชของ Golden State Warriors ในปัจจุบัน รวมไปถึง Frank Vogel อดีตหัวหน้าโค้ชของ LA Lakers ด้วย แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็เลือกอิเมอุโดกา การที่อิเมอุโดกาได้รับเลือกเป็นหัวหน้าโค้ชในครั้งนี้เนี่ยครับเรียกว่าได้รับโอกาสจาก Houston Rockets ในการกลับมาทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชใน NBA อีกครั้งหนึ่ง ตัวของเขาที่จาก Boston Celtics มาทุกคนทราบกันดีว่ามีความผิดวินัยร้ายแรงนะครับมีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกับเพื่อนร่วมงาน แต่ทางทีม Houston Rockets เองเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยในจุดนี้กับทาง NBA แล้วก็ทางทีม Boston Celtics เอง ก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้านะครับแล้วก็ให้สัญญาในการจ้างเอาตัวอิเมอุโดกามาร่วมทีมในครั้งนี้ ฝีมือในการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชของตัวเขาเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ ในรอบ 25 ฤดูกาลหลังสุดเขาถือว่าเป็น 1 ใน 5 rookie coach นะครับที่เข้ามารับหน้าที่หัวหน้าโค้ชปุ๊บเนี่ยสามารถพาทีมเข้าสู่ NBA Finals ได้ นี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆแน่นอน การที่ Houston Rockets ได้ตัวอิเมอุโดกาเข้ามาแบบนี้นะครับเรียกว่าตอบโจทย์หลายต่อหลายอย่างเลยเพราะว่าทางทีมต้องการคนที่สามารถผสมผสานในการเล่นนักกีฬาอายุน้อยพรสวรรค์สูง กับนักกีฬาที่มีประสบการณ์อยู่แล้วใน NBA ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดทั้ง2อย่างผสมผสานกันได้เนี่ยจะยิ่งทำให้ทางทีมไปได้ไกลไปได้เร็วมากขึ้น มากไปกว่านั้นยังมีความสร้างสรรค์ในการทำทีมด้วยนะครับมีความกระตือรือร้นมีความทุ่มเท และทางฝ่ายบริหารของ Houston Rockets เองเนี่ยเขาก็เชื่อว่าอิเมอุโดกาเนี่ยน่าจะมายกระดับในการเล่นของจาบรีสมิธจูเนียร์เจเรนกรีนหรือว่าจะเป็นอย่างอัลเพเรนเชนกุนได้ ไม่ได้แตกต่างกับเจสันเททัมเจเรนบราวน์แล้วก็มาคัสสมาร์ทเลยครับนี่ยังรวมไปถึงว่าที่ top draft นะครับที่กำลังจะเข้ามาในการ draft หลังจากจบ NBA Finals ในปีนี้อิเมอุโดกาทำได้อย่างแน่นอนครับ Houston Rockets ถือว่าเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยอายุน้อยเป็นอันดับ 3 ของลีกนะครับสิทธิ์ draft รอบแรกปีนี้มีถึง 2 สิทธิ์นั่นก็คือของตัวเอง แล้วก็ของ LA Clippers ที่ได้มาจากการเทรดของเอริกกอร์ดอนก่อนหน้านี้ และทีมของพวกเขายังมีพื้นที่เพดานเงินอีกกว่า 60 ล้านเหรียญสามารถหานักกีฬาเอาเข้ามาเสริมได้อีกเพียบเลยนะครับตามที่เห็นสมควร และบัดนี้พวกเขาได้หัวหน้าโค้ชชั้นเยี่ยมมาแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามชมการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของ Houston Rockets ในฤดูกาลถัดไปกันดีกว่าครับ
เพื่อนๆที่ชมเกม 5 ในวันนี้ระหว่าง Boston Celtics กับ Atlanta Hawks อย่าแปลกใจนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่เห็นเดชอนเต้ เมเร่ลงทำการแข่งขัน เพราะว่าเขาโดนโทษจาก NBA ค่ะ ห้ามทำการแข่งขัน 1 เกม เนื่องจากหลังจากจบเกม 4 ที่ผ่านมามีการเดินไปกระแทกตัวกรรมการและกล่าววาจาแย่ๆค่ะหยาบคายใส่กรรมการ NBA ได้มีการรีวิวแล้วก็ลงโทษแบนห้ามทำการแข่งขันทันที 1 เกม การโดนตัวกรรมการในลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของ NBA ผู้เล่นไม่มีสิทธิ์ทำนะคะ และเกมที่โดนแบนห้ามทำการแข่งขันคือเกม 5 เป็นเกมที่สำคัญมากๆของ Atlanta Hawks เป็นเกมหลังพิงฝาเลยก็ว่าได้ ถ้าแพ้ก็คือตกรอบทันที นี่คือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเป็นบทเรียนในชีวิตการเล่น ซีรีส์นี้ค่ะเขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มเป็นอันดับ 2 ของทีมที่ 25.3 แต้มนะคะ เป็นรองเพียงแค่เทรยังเท่านั้นค่ะ บทเรียนนี้คงจะจำไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว
และตอนนี้พวกเราแฟนบาสก็ทยอยเข้าสู่เกม 5 ของเพลย์ออฟรอบแรกกันแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ากำลังเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของการแข่งขันเพลย์ออฟก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ทาง NBA ได้มีการเปิดเผยตัวเลขในการรับชม NBA Playoff ในช่วงสัปดาห์แรกนะครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์แรกที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ในยุคที่มี NBA App และก็สื่อโซเชียลแบบนี้เลยนะครับ มีผู้ชมกว่า 131 ล้านวิวมากกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาถึง 37%มีแฟนๆซื้อ NBA League Pass นะครับเพิ่มขึ้นอีก 43%ในปัจจุบันตอนนี้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยสามารถเข้าถึง NBA ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะครับง่ายกว่าในสมัยก่อนเยอะมากๆเลย ประกอบกับทั้ง NBA ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขากำลังขยาย NBA App นะครับรวมไปถึงการร่วมงานกับอินฟลูเอนเซอร์อย่างพวกเรา 2 คนทั่วโลกนะครับไม่ใช่แค่พวกเรา นั่นจะยิ่งทำให้แฟนๆท้องถิ่นของประเทศนั้นๆเนี่ยเข้าถึง NBA ได้มากขึ้น เข้าใจ NBA ได้มากขึ้น นี่ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ชั้นยอดเลยของอดัมซิลเวอร์ commissioner ของทาง NBA กีฬาบาส NBA เนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 3 นะครับใน 4 major กีฬาหลักของประเทศอเมริกา อันดับ 1 ยังคงเป็นอเมริกันฟุตบอล อันดับ 2 คือเบสบอล อันดับ 3 คือ NBA แต่ในส่วนของระดับโลกกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยถือว่าเป็น global game ที่มากกว่าอเมริกันฟุตบอลมากกว่าเบสบอลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยแหละครับมีนักกีฬาต่างชาติที่ไม่ใช่อเมริกันอย่างน้อย 2 คนนะครับจาก 16 ทีมที่ผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟรวมๆแล้วกว่า 55 คนจาก 27 ประเทศทั่วโลกหรือกว่า 6 ทวีป นี่คือความน่าสนใจเหลือเกิน ยกตัวอย่างนะครับอย่าง Golden State Warrior Andrew Wiggins ก็มาจากแคนาดา โจนาธานคูมิงกาก็จากคองโก หรือจะเป็นอย่าง Milwaukee Bucks นะครับยานิส อันเตโตคุมโปก็มาจากกรีซ โกแรนดรากิชก็สโลวีเนีย หรือว่าจะเป็นโจอิงเกิลจากออสเตรเลีย LA Lakers ก็มีรุยฮาชิมุระนะครับจากญี่ปุ่น เดนิสชรูเดอร์จากเยอรมัน หรือว่าจะเป็นเวนเยลแกเบรียลจากซูดาน เรียกว่านานาชาติจริงๆนะครับนี่คือความน่าสนใจของ NBA ในปัจจุบัน เรียกว่าถ่ายทอดกันแต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยก็ทั่วโลกครับรับชมกันแน่นอน
และสำหรับการแข่งขันในวันนี้ค่ะ Atlanta Hawks ที่ขาดเดชันเต้เมเร่ไปจากการเจตนาชนกรรมการโดน NBA ลงโทษห้ามทำการแข่งขัน แต่พวกเขาก็ไม่ยอมง่ายๆค่ะนำโดยพญาเหยี่ยวเทรยังที่ยังคงโชว์ผลงานร้อนแรงทำไป 38 แต้มกับอีก 13 แอสซิสต์ยิง 3 คะแนนลงไปอีก 5 ลูก และก็ได้เกมที่ดีของจอห์นคอลลินอีก 22 แต้ม และก็บอกดานอีก 18 แต้ม แต่ไม่มีแต้มไหนสำคัญเท่ากับ 3 คะแนนที่ไกล และก็แถมยิงต่อหน้าเจเรนบราวน์ของเทรยังอีกด้วยเฉือนเอาชนะบอสตันเซลติกส์ไปได้ 119-117 ตามซีรีส์มาเป็น 3-2 เกม 6 รอทางลีกแจ้งเวลาอีกทีนะคะเดนเวอร์นักเกสได้ความครบเครื่องของนิโคลาโยคิชแม้จะยิงแย่ที่สุดในฤดูกาลของตัวเอง แต่ก็จัด triple double 28 แต้ม 17 rebound 12 assist 2 steal แล้วก็อีก 2 บล็อก ทุกอย่างจริงๆ ค่ะ เป็น triple double ครั้งที่ 8 ของตัวเองในเพลย์ออฟรวมกับเจมาลเมรี่ที่แม่นเหลือเกินทำไป 35 แต้ม field goal ทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนนเนี่ยระดับ 50% up ค่ะ ยื้อเอาชนะทีวูฟไปได้ 112-109 ปิดซีรีส์ชนะ 4-1 เป็นทีมที่ 2 ผ่านเข้าสู่รอบ 2 ต่อจาก Sixer แอดมินเอไทยทงสถิติตอนนี้ 4-2 Phoenix Suns ไม่ยอมให้ยืดเยื้อได้ผลงานความร้อนแรงของเดวินบุ๊กเกอร์กดคนเดียว 47 แต้ม 8 rebound 10 assist เกือบจะเป็น triple double รวมกับเควินดูแรนต์31 แต้ม 6 rebound เร่งในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะ quarter ที่ 3 ซันกดถึง 50 เป็นของบุ๊กเกอร์คนเดียว 25 แต้มมากกว่า Clippers ใน quarter 3 ทั้งทีมในท้ายที่สุดสามารถเอาชนะ Clippers ไปได้ 136-130 ปิดซีรีส์เอาชนะไป 4-1 เข้าไปเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตเดี๋ยวรอทาง NBA แจ้งวันแล้วก็เวลาอีกทีนะคะ สถิติของ NBA ในตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 5-2 2 แล้วค่ะ และสำหรับการแข่งขันในวันนี้ค่ะ โอ้โห มีทั้งแฟนๆที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ดูเกมวันนี้คอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ